เตะก่อน
เอาเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ กีฬา สัมพันธ์มิตรภาพ ระหว่างน้องแรงระไง ปะทะโรงเรียนบ้านสบายเอานะครับเริ่มต้นขึ้นอย่างสวยงาม ตอนนี้บ้านสบายได้บุกนะครับ
โอ้ไม่ได้เล่นหรอก
กองเชียร์เฮ เลยนะ
ใครไม่มีเสื้อ เออไม่ได้เล่นหรอก
อ่าออกหลังไปที่เรียบร้อย อ่าน้องแรงจะได้ไปส่งเปิดมา เอาปล่อย
มิเกลเนี่ย ลงมาเอาเจนเจน
เปิดมาแล้วติด แบ็คเราเป็นไงแบ็คชนส่งมาเสร็จมิเกล มิ มิเกลส่งให้เขาซะงั้นคิดอะไรอยู่ไม่รู้โดนมิเกลเตะ อ้าวอ้าวอ้าวโดนจีน อ้าวอ้าวหลุดหลุดโอ้ยเกือบไปหลุดหลุดหลุดซ้ายไปไป ไปมิเกลหลุดอีกแล้วไปไปมิเกลมิเกลมิเกล มิเกลลุยมิเกลลุยมิเกลลุย ไปจีนจีนเลี้ยงไว้ก่อน
เข้ากลางเข้ากลางเข้ากลาง
ดูคนดูคนสเต็มสเต็ม
เข้ากลางสองคนนะเข้ากลาง
เอาเอา
เรียบร้อยแตะหนึ่ง
จับยิงยิง เรียบร้อยไหม โอ้โหเอารีบเตะออกมาเสร็จแล้วไหมเสร็จ
เอาลง
มิวยิงมิวยิง เอา โค้ชไม่สั่งเลยโค้ชเคร่งเครียด
มิเกลมิเกลเฮ้ย วางยาว
ไปเจนเจนลุยเจน เตะบางคนเนี่ยที่ล่ะ
เขาได้เขาได้ถอยไปถอยไปรับ
อ่ะระวังเจ็บด้วยระวังเจ็บเดี๋ยวแข่งจริง จะลงแข่งไม่ได้
เฮ้ยเข้าดิเข้าดิ
ไปไปมา
ไป ไป
เสร็จแล้วไปสแตมสแตม อ้าวหลุดเลยนะหลุด
เจน
หลุด
เบล
เข้าไปสิมิวขึ้นไป โอ้มิวไม่ขึ้นไปรอ
เบล ขึ้นให้ทันดิขึ้นให้ทัน
น้องแรงจะได้เตะมุมนะครับโดยมิเกลนะครับ มิเกลโดริโก้ ไม่รู้ชื่อใคร <laughs> พูดไปงั้นเนี่ยหลุดไหมหลุดไหมหลุด โอ้ยไปอยู่หลังเขาหมดเลยเมื่อกี้น่ะ
เย็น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  ดี
มิวมา
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
ยิงเลยมิว เรียบร้อยไหม อ้าวยังไม่เรียบร้อยยิงอีกเสร็จมิเกลมิเกล อย่าให้ออกมิเกลเปิด
เจนเจนเจน
เปิดขึ้นยิงเลยยิงเลยยิงเลย ไปเข้าวะเข้าอื
ไปเอาน้ำมาสองแพ็ค
เออ อ้าวหลุดแล้วมิเกลส่งไปสแตมยิงยิงสแตมยิงยิงยิง เอฟโอ้โห บอกเข่าจังได้ ยิงดีแล้วนะ ยิงดีแล้ว
เล่นไปเล่นไปเล่นไป ไปไปเอาน้ำมาเลยเร็ว
เปิดออกมาแล้วติด ยิงเลยยิงเลยยิงเลย โอ้โห ยิงเลยยิงเลยมิวยิงมิว
เย็นเย็น
ยิงยิงเลยยิงเลย ไปสิวิ่งสิ เฮ้ยเฮ้ยน้ำแข็งลงมาสิน้ำแข็ง โอ้โห เตะออกเตะออก
ออก ดีมาก ไปสองคน
มาเข้าทีละคน
สามคน ไป
ไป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 
เร็วเร็ว เร็วแตะเร็ว
ไปไปได้เปรียบได้เปรียบยิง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 ก่อนเอ้ go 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 go
เมลเมล เมล ยิงได้อยู่ยิงเลยยิงเลยไม่ต้องส่งมากยิงได้อยู่มั่นใจดิ
ยิงได้ยิงเลยยิงได้ยิงเลย ไหนล่ะไหนล่ะไปเคลียร์แล้วนะ
เอาสบายเคลียร์สบายเคลียร์
สวย เปิดเลยสแตมสแตมสแตมไปสแตมเลย ช้าช้า
มีนาวอร์มมีนาวอร์ม
จีนไล่ดีอยู่นะ แต่มิวมิวช้า
วอร์มวอร์ม
มิวช้า อ้าว
ประตู
เบียดไว้เบียดก่อน อ่าเสมอแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งหลุดหลุดง่ายเกิน
วิ่ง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 มีนาวิ่ง วิ่งเหงื่อซึม วิ่งไปมาน่ะ
เอาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับตอนนี้บ้านสบายตีเสมอบ้านหนองแลงระไงนะครับ
ไหนแล้วนะเอาไปโน่นเอาไปให้เขาแพ็กหนึ่ง ไปเออ วาง
ยิงเต็มข้อรอบเต็มแข้งนะครับเมื่อกี้อ้าวมิเกล
น้ำน้ำน้ำ
มาไงเอาคืนได้เร็วไหม มาแล้วสแตม อ้าวจีนจีนจีนวิ่งโอ้โหวิ่งดีมากเปิดมาเอาไม่วิ่งเอามิวไม่วิ่ง มามาเอาเลยสองนั่นไปก่อนไปไปมิเกลมิเกลไปก่อนส่งยิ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 ง เออ go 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 สแตมอย่างเดียวเลยข้างหน้า <laughs> ถูกแล้ว อืม ข้างหน้าได้แล้ว ยืน มิวไม่ค่อยได้เว้ยผมว่านะ ระวังเจ็บด้วยระวังเจ็บด้วย เล่นยังไงก็ได้อย่าให้เจ็บ
ลุกยืด
เฮ้ยขยับออกไกลๆสนามหน่อย ไปเลย
ไปยืด
ไปเลยไปเลยยิงเลยยิงเลย สวย มิเกลยิงเลยส่งส่งเอายิงยิงยิงเข้าไหมเลย นิดเดียวนิดเดียว
ไป เอาไว้หลังประตูหน่อย
อ้าวเปลี่ยนโกนะฮะบ้านสบายนะตอนนี้
เอาไว้ข้างสนามลูก
เตะออกมาแล้ว
อยากกินนะอยากกินนะ
กรรมการเป่า ว่า ว่าอะไรไม่รู้นะให้เตะมาใหม่นะครับ อ๋อ ใช้เสือถึงข้างบอลเหรอ
ทำไมไม่ดักทำไมไม่ดัก
เซต เอาสแตมว่าไงมงมาแล้วมงถอยหลัง เอาจีนจีนตัวเล็กๆไปไงจีนตัวเล็กเอ้ยจีนสู้ได้จีนสู้ได้จีนสู้ได้ไหมจีนมาไม่วิ่งต่อเลยไม่วิ่ง โอ้ ออกเลย
นี่นะ มิวมิว เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว
อ้าวเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลย อ้าวแตะมือหน่อยนักกีฬา
ไป เข้าเดี๋ยวได้เข้าอีกนะ
เอาบอลมาบอลข้างนอกมามา
บอลให้เขาบอลให้เขา
อ้าว สกัดออกนะครับโดยคุณชน
มีนาเล่นด้านโน้น
คุณน้ำขิงก็เล่นไม่ค่อยได้เหมือนไม่รู้ตำแหน่งตัวเองไม่รู้อะไรยังไงไม่รู้ ไม่ค่อยไล่บอลเท่าไหร่ เอาเร็วเร็วเร็ว ตอนนี้เก้านาทียี่สิบเอ็ดวินาที
เข็ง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 แยกออกดิแยกออกดิ
เอามันสบายได้บอลครับตอนนี้บุกบุกบุกอย่างเดียวเป็นไงบอลออกหลังนะครับ อาเตะ จากหน้าประตูหรือว่าเตะมุมนะเตะมุมนะ
ไหนแก้มอ่ะ
อยู่นี่ค่ะ
ใส่รองเท้า
ตอนนี้อยู่ข้างหน้าเขาค่ะเขาไปอยู่ข้างหน้าเขา
โอ้โอ้หอดมือเตะ
ไปอยู่เออไปแทรกอยู่หน้าเขาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หอดมือเตะมันเป็นยังสั่น อ่านะครับมันสบายจะได้เปิดมุมอ่ะเปิดขึ้นมา ติด ติดเลี้ยงมาเลยมีนามีนาเลี้ยง <laughs> เลี้ยงให้มันไงเนาะ
ไปไปไปมาพี่นะ
อืม
แม่ฤทัยวิ่งขึ้นมา
ป้อนเขาป้อนน้ำเอา
เตะไปให้หมู
อันนี้ก็เลี้ยงอ่าเลี้ยงไป
ก็ได้ชอบอยู่แต่ว่าเลี้ยง
อ้าวมีนามีนา
มา
เตะมามาบาดีสองเนี่ยสอง
พลิกไป สามหนึ่ง
ส่งมาส่งมาส่งสวยสวยเตะเบาใจเย็นๆใจเย็นๆยิงเต็มข้อโอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงมาลงมา
เอาไหมเอาไหม โกมันหน่อยโพดวังหันนะ <laughs> มิเกล อย่าไปทำเหมือนโค้ชหลายเจ้าจอยิงไม่เข้า
กับกรรมการอธิบายด้วยลูกอธิบายเด็กเด็กเด็กอ่ะในกรอบในกรอบ เห็นนิดนึงอยู่ ดักเอาดักเอา ไป
ขึ้นมาหนึ่งคนห้อยหนึ่งคน ให้มันห้อยหนึ่งคนพี่มันจะไม่ต้องให้ทนห้อยลาท้าย ที่เหลือขึ้นไปบุกเลย ทันอยู่หรอ
ยิง
ถ้าขึ้นคนหนึ่งต้องห้อยคนหนึ่ง
ขิงไล่ไปขิงไล่ไปขิงไล่ไป
มันห้อยสิ
โต๊ะโต๊ะ
โอ้ยเลี้ยงจนใหญ่เลี้ยงจนใหญ่ มีหน้ากับบ่ได้บาดนี้ มองสถานจริงนะครับแต่ว่า ไม่ได้มอง ลูกบอลขออภัยด้วยนะครับอ้าว น้ำขิงน้ำขิง น้ำขิงเอาเอามามา มามิเกลสแตมสแตมเลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปก่อน
โต๊ะเร็ว
ไปไปไปส่งว่างๆส่งที่ว่างเอา มันมีโอกาสแล้วแต่มันมัน
เฮ้ยเขาจับไม่ได้เบียดเบียดเองมิเกลเข้าไป เออดักเอา
มันไม่มีใครเล่นโซนนี้นะมีเหลือสองคน ป๋าเอาได้เปรียบแล้วนั่น
เตะบ้านเร็วๆจะเลี้ยงเออนั่นละถึงบ้านเลยนั่น เตะส่งเลยเตะส่งอย่าเลี้ยงเป็นขาดบ้านเลี้ยง
แก้มกับ
แก้มวอร์มแก้ม
บ่ได้เว้ย
แก้เปลี่ยนจริงนี่
มันบ่ได้ใจเกิบมา
วิ่งวิ่งวอร์มวอร์มยืดเร็วๆ
เอาแต่นั้นยางนั่นล่ะใส่รถ
วิ่งไปมาเนี่ยยืด
เออผ่าใบก็ใส่ไปก่อน ว่าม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 อยู่หันละโดโต
เออ
อะไรก็ได้วอร์ม
จินเบียดเข้าไป สวยมิเกลเอาให้ได้
โอ้พอพอพอ
ไม่ได้ปล่อยออกมันจะเหนื่อย
ขึ้นมาตัวหนึ่งขึ้นมาตัวหนึ่ง คนเดียวเธอลงไปรอไว้เออขึ้นมารับแถวสองนี่
ชนชนชน
ประกบอย่าห่างเขาที่ล่ะเออเธออย่าห่างเขา
ใกล้เลยใกล้เลยใกล้ใกล้ใกล้
อันนี้ก็เหมือนกันเข้ามาอีกดักทางบ้านกับบ่แม่นมาถอยหลังมันเอ้า มันว่างก็เป็นยอมแรงที่เด็ดเอาออกเลยนี่ ดูแล้วไม่เล่นเลย
เอาเอาเหลือเหลือหลายอีกเวลาหลายอยู่
ขิงขิงวิ่งมากกว่านี้ลูกวิ่งมากกว่านี้หน่อย
ขยับไปหน่อยเล่นบอลไม่ใช่เธอมาเดิน
เขาอยากทำหน้าที่แบ็ค
บอกจะคิดว่าจะซอยเล่นมองไหนเลยเลยยางคือ เออมันขยันเนี่ยไปยืนยางอยู่ ลงมาที่ละบาดเห็นบอลเลยย่านบอลออกไปทางข้างเลยไป
เอาได้เปรียบแล้วได้เปรียบคนแล้วมาหามิเกลมาหามิเกล มีนากับโบเบิงบอลเว้ยโบเบิงคนเว้ย ขอไปนะครับคุณยินอ้าวมิเกลมิเกล เอ้ยจะไปเลี้ยงทำไมล่ะคนอื่นเขาว่างอยู่นาน ก็ได้บอลกระส่งมาสองคนนี่ที่เราว่างหันก็ได้ยิงแล้ว
ไปคนเดียว
หลังเข้าหลังเข้า
โค้ชนะฮะโค้ชเริ่มมีอารมณ์
อย่าซ่า
เลี้ยงอีกได้ป่ะนี่มีนะเลี้ยงจนไงอีกเลี้ยงจนลูกบวชพุ่นละ <laughs> เอาโอ้โหชนลี่นะ ชนลี่บุกอย่างเดียว
เข็งเข็ง
เร็ววิ่งออกมาเปลี่ยนเร็ว
เอานะครับน้องแรงเปลี่ยนตัวนะครับโดยน้ำขิงแล้วก็
เด้อมามามากินน้ำกันลูก
ไอ้ อุไรพรนกน้อยของเราเข้าไปนะครับอ้าวนะมาดูว่าเกมจะดีขึ้นหรือไม่ อ่าตอนนี้สบายจะได้ทุ่มนะครับทุ่มมาแล้วยกขาพร้อม แต่กรรมการไม่ว่าอะไรก็ถือยังไม่ฟาวอ้าวหลุดไปแล้วหลุดหลุดโกโกว่าไงโกยังได้เตะฟาวเตะขนาดมาจีนว่าไง หลุดโอ้โหติดจีน
ไปที่เลย
จีนได้ไปมิเกล
เอาบอลให้อยู่ก่อนบอลให้อยู่ก่อน
โยนเลยโยนเข้าไปเลย
เอ้ยยังได้ยังได้
เออ
สวยไหม
เรียบร้อยเรียบร้อย
หลุด ยิงสิ เรียบร้อยไหมโอ้ยยิงดีแล้วยิงดีแล้ว โอเคเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วแต่ยังไม่เข้า
เฮ้ย ขึ้นมาตัวหนึ่งไอ้แก้ม ขึ้นมานี่ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกดักเอาบอลหน่อย
กินน้ำเยอะ
เล่นดีอยู่เนี่ย จีนเล่นดีอยู่
ยินเด็ดดีขยันกูมู
อืม แต่มึงเทียบกับเบิร์ดเบิร์ดแล้วอยู่ซื่อๆอ้าว
เข้า
เออไม่ดิกองหน้ามิเกลเข้าหาบอลเข้าหาบอลทำยังไงยิงเลยไหม เบียดเบียดยิงเลย
กลับขึ้นมาเอาไปตุ้ม
อ้าว
เออโอ้ยมาสิเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข้ากลางเข้ากลาง
ทีหลังเล็งตรงให้มันตรงโก
ไม่เวลาแปลนะแปลต้องหันจุดโทษอ่ะ
แก้มแก้มลงเข้าไปอีก
ถ้าตรงโกอาจจะเข้านะ อ่าจะได้เปิดออกมาโดย สบายนะครับมันสบาย อ่าเปิดมาแล้วได้ไงเสร็จคุณชนเสร็จคุณชนคุณชนส่งไปเตะ
แก้มแก้ม
แก้มอ่ะแก้มว่าไง อ้าว ตัวสุดท้ายคือคุณชนนะครับ ว่าไง อ้าวมือโกของเรา เอาเอาติดติวชนเอาเอาโอ้ยโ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 ยอะเยอะเยอะเยอะ
โอนไหน
ความพร้อมเด้อ
อ่าส่งมาให้คุณแก้มคุณแก้มว่าไงคุณแก้มไงคิดมาส่งมาหามิเกลมิเกลได้บอลได้บอลส่งหาสแตมส่งหาสแตมทันไหมไม่ทันเอา
เตะก็ตั้งเตะบ่บังหนึ่งพ่อเม
ไปสแตมนู่นสแตมนู่นเลี้ยงจนใหญ่คือเก่าแต่ว่าปัญหาคือเลี้ยงบ่ใหญ่นี่ละ เอาชนเออเปิดมาหลุดไหมหลุดไหมหลุดแล้วไปไปไปเลยมิเกลไปยิงเลยยิงเลย
ใจเย็นใจเย็น
ปานดาวใส่เลย ตรงโกอ่ะสแตมหลุดสแตมยิงเรียบร้อย
โอ้ยมาแตะบ้านก็มาสอนมันแตะบ้านก่อนเหรอ แต่งเอา เฮ้ยมาแต่งเขาอยู่คนเดียวไม่แห้ง
ใส่พานเรื่องกองอย่างดี
เปลี่ยนลงได้ตลอด เลยบอกเอาอยู่น่ะ
เอายิงเลย มิเกลยิงสิยิงเจ็บไปมิเกล มิเกลมิเกลมิเกล เอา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 
มาปาดาวดีมากปาดาวถอยมา
ถอยมาถอยมา
แก้มวิ่งเยอะแก้มลงไปทีหลังวิ่งเยอะลูกวิ่งขาย ถอยมาแก้มถอยมาก็ทุ่มก็ทุ่ม
ถอยเนี่ยเขาทุ่มบ้าน
ทุ่ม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 บอลทุ่มบอลทุ่ม บอลทุ่มครับ แก้มปิดเขาที่แพ้แก้ม
ถอยมาอีกสี่ห้าตัวเนี่ย
ไปแก้มมง
เข้าคนเดียว
ปะโต เอาเอาเอาแก้มเกลือจังสัน ไปมีนาเลี้ยงเลี้ยงจนลูกบวช โอ้ย เอามิเกลมิเกลว่างอยู่มิเกลว่างอยู่อ้าวมิเกลลูกปากจะหารอบจะยิงก็ได้ลูกปากหารอบยิงเรียบร้อยไหมเอ้ยครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมอีกแล้ว
ไปเอาออกนะเอาออกนะหลายลูกเลยนะ
โกมันน้อยบ่มิเกลโกมันน้อยโพดบ่ อ้าวหมดเวลานะครับยี่สิบนาที ตอนนี้น้องแรงนำอยู่ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ รอติดตามครึ่งหลังได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไป